ได้เวลาเข้าครัว วัตถุดิบ มีมัน มันเทศ มันเทศบ่ บ้า เขาเอิ้นมันฝรั่ง <laughs> มันเทศ มันฝรั่งบ่รู้ว่าเราสิเฮ็ดหยังกินครับมื้อนี้ ต้มไข่ไปแล้ว ต้มไข่กับต้มขาหมูไว้ครับ มื้อนี้เฮ็ดเมนูบ้านบ้านครับ ขาหมูอีสานครับ มาเบิ่งครับว่าขาหมูอีสานนี่เป็นจั่งใดครับ ติดตามนะครับเด้อ รอครับ อันนี้ขาหมูครับ นี่ครับ ขาหมูที่เราต้มไปแล้ว ต้มเพราะมันเนื้อมันสินิดนิดนึงเปื่อยนิดนึงนึงเรามาเปลี่ยนหม้อใหม่ครับ มันจั่งบ่มันครับ ถ้ามันมันแล้วมันกินบ่แซ่บ อืมครับมัน มาปอกไข่ครับแช่ใส่น้ำเย็นๆก่อนเด้อ ลวกมือเด้อ แช่น้ำเย็นก่อน ครับ เอาน้ำร้อนออก เอาน้ำเย็นลง เดี๋ยวข้าวครับ ก่อนอื่นครับ ตั้งน้ำก่อนเด้อบาดเด้อ ตั้งน้ำร้อนๆ เดือดเดือดเสร็จแล้วเราค่อยเอาเครื่องมาลง นี่ เครื่องพะโล้ครับ ถุงกี่บาทเนี่ยแม่ ถุงห้าบาทวะ ถุงห้าบาทครับ ใส่สองถุงสิบบาท เครื่องพะโล้ ใส่เครื่องพะโล้ลงเลยครับเด้อบาด สูตรไผสูตรมันนะครับเด้อ อาจจะบ่คือหมู่แหน่ครับ แต่รสชาติออกมาพอกินครับ เฮ็ดแบบบ้านๆครับ ใส่เครื่องพะโล้แล้ว เดี๋ยวเอาขาหมูมาลงบาดนี้ ใจเย็นๆเด้อ รอแป๊บ ต่อไปสูตรน้ำจิ้มนะครับเด้อ มีมีพริก กระเทียมครับ ขิง แล้วแต่อันนี้ก็ขิงก็แล้วแต่ผู้ผู้ใดมักครับว่ามักเผ็ดมักไอ้ เอาลงครกไปเลย ลงครกไปเลย เดี๋ยวใส่เกลือนิดนึง เกลือใส่ไปเลย น้ำตาล เทไปเลย
โอ้ยน่ะ
โอเค โขลกอีก ตามจิ้มได้บัดเด้อ เดี๋ยวละนะ ได้ละ ผงนัวหน่อยนึง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาครับ เกลือใส่แล้วเมื่อกี้จะใส่หลายได้น้ำปลามันจะเข้ม ต่อไปก็ มะนาว มะนาวมะนาว นี่ครับข้างสวน อยู่ข้างสวนนี่แหละ ปลูกไว้เป็นต้น บ่ได้ซื้อ ว่าไงว่าถ้ามันแพงก็ปลูกกินเองมันก็เลยปลูกเต็มเลย ไม่ได้ซื้อดี ขอบคุณลุงเด้อลุงเด้อ เดี๋ยว น้ำต้มครับ ทำไม น้ำต้มน้ำอุ่นลงจากหน่อยนึงครับ เอาช้อนมาก็ได้ ผมกินน้ำจิ้ม มา ได้ละ น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มนี่ เอาไปเลยเขาก็จะมาปรุง ได้แล้วครับ
น้ำห่างใครอ่ะ
น้ำจิ้มขาหมู สูตรบ้านๆอ่ะชิมก่อนครับ แล้วก็ปรุงเพิ่มเอา
เอามันฝรั่งมาด้วยแบงค์
มักหวานก็ใส่หวาน
อันนี้มึงแช่น้ำเดี๋ยวนะตำ
เสร็จครับ น้ำจิ้มขาหมู มันฝรั่งครับ เอาใส่ในต้ม เขาว่าเขาอยากกินมันฝรั่งเนาะ อ่ะเอาลงหม้อเลยป่ะ หม้อก็เริ่มเดือดปุดๆเลย ครับ เริ่มเดือดแล้วครับ เราก็มาตรวจดูครับมันเปื่อยไป อันนี้ที่มีฟองอากาศนะครับเราก็ตักออกเลยครับเด้อ ของมีฟองมีหยังเราก็ตักออกไป โอเค มักมักเปื่อยบ่มักเปื่อยก็แล้วแต่ผู้ มักนะครับเด้อจัดจานกันนะครับเดี๋ยวรอสักพัก อันนี้ก็ลวกผักแล้วครับ ถามเย็นจะข้าวกันเด้อฮ้อน นี่ มากินกับ ผักกาดกระป๋อง ประหยัด ป๋องเดียวพอ แล้วก็เอาเอาแต่เนื้อมันครับ หั่นพอดีคำครับ จัดจานจัดจาน อ่ะ ต่อไปคะน้าครับ อันนี้แก่ๆก็ตัดออกเด้อมันยำบ่ได้
สุกได้ที่หรือยัง
ดูหมูดิลูก
ฮะ
เปิดดูหมูดิ
โอ้ร้อน
ดูเฉพาะหมูก่อนก็ได้ถ้าหมูเอาพอเรากินอะ
แข็งคือดืด
ยังไม่เปื่อยใช่ไหม
ยัง
เดี๋ยวต้มอีกสักพักนึง
เอาเลยกินแบบเหนียวๆอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นผักก็ขึ้นมากินเลย เปื่อยเยอะก็ไม่อร่อย
เละไปไม่อร่อยนะมันพอได้เคี้ยว
แกะกระเทียมให้หน่อยลูก
มันแกะกระเทียมไม่เป็น
แกะเฉพาะเปลือกมันออกไง
นั่นแหละมันแกะไม่ได้
เอาเอาลูกใหญ่ๆอ่ะเอาใบใหญ่ๆแกะ แกะกระเทียมแล้วก็เอาพริกใส่จาน
กระเทียมไหนนะวะ ตอนแรกก็แกะได้
ขาหมูยั่วๆครับ เราจะมาหั่นขาหมูกันทีนี้
เห็นไหมตรงนั้นอันนั้นเม็ดหนึ่ง
นี่ใส่ที่นี้กัน นะ เราเอากระดูกออกกันนะครับเด้อ โอ้เปื่อยดีครับเอาออกแล้วกระดูก
เปื่อยแล้วเหรอ
เอ้ย ไป เอากระดูกแล้ว
เก็บไว้ให้น้องแรง
ให้ดูไอ้แดง ไป แล้วก็หั่นแล้ว ยั่วยั่ว
ไม่ต้องเปื่อยมากครับ เปื่อยมากก็แซ่บ อืมยั่วๆเลย
ขี้ข้านตบ
เปลืองแก๊สเปลืองแก๊ส ยำได้ยำคือเรา มา อยู่ร้านเขาสิทุบเลยครับมันจะได้หลายแต่ผมบ่ทุบเลย กินแบบเน้นๆคำยังไงคำยังไง เอาแบบสะใจเลย
พริกหั่นไหม
ไม่ต้องไม่ต้องหั่นเอาใส่ถ้วยเลย กินกับ มีเครื่องเคียงกระดูกออกแป๊บเดียวเลยนะ เลย อ่ะเอาไข่มา เอาไข่มาเอาไข่มา น้ำอะไรกินนี่ มันฝรั่งเลย
ขาหมู
ยั่วยั่วยั่ว อันนี้ยั่วยั่วยั่วท่านผู้ชมหน่อย ท่านผู้ชมเราเพิ่งเปิดช่องใหม่ครับเพิ่งทำคลิปแรก
นี่ครับ น้ำจิ้ม
มีคนมีคนดูแค่หนึ่งคนครับเพิ่งทำคลิปแรก กล้องกับกล้องกับไทยบ่เปลี่ยนตัดต่อกับตัดบ่เปลี่ยนครับ ทำกับเฮ็ด เอา นี่ละคอยเฮ็ดคอยทำกันมา คอยเฮ็ดคอยทำไปนี่ละ มา น้ำจิ้มเผ็ดไหม นี่ละ อันนี้กล้องเลย
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
เห็นไหมท่านผู้ชมดู อ้าวครับอันนี้ก็คือถึงแล้ว ราดน้ำจิ้มนะครับ ยั่วๆครับราดน้ำจิ้มยั่วๆเอาวางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้ให้ผู้ชมแล้วดูหน่อย นี่ ล้างมือก่อนนะครับ อ่า นี่ครับ เสร็จละ ข้าวขาหมูแบบ
ยกตามไปนะคะเอาน้ำจิ้มไปรอนะ
บ้านๆครับ ข้าวบ้านๆครับเอาน้ำจิ้มไปทานะครับ เดี๋ยว ไป ไปกินน้ำกันครับบัดนี้แล้วแล้วนี่ครับ ขาหมู
อ่าเสร็จแล้วครับ ขาหมูครับ น้ำจิ้มยั่วๆอันนี้น้ำราดครับ น้ำราด เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อย
ป้าป้าครับถ่ายแบบกินอะไรหน่อย
โอเค เสร็จแล้วอ่ะมากินกันครับ
อ่ะ ป้าเฮ็ดกินเที่ยว
มา ถึงเวลากินแล้วครับ อ่ะกินครับ
อันนี้มีอันนั้นอยู่ ซ่อนเอาไว้ชิ้นหนึ่ง ไม่เป็นไร
น้ำน้ำน้ำ
จิ้มน้ำจิ้ม อืม
มามันมันเผ็ดอ่ะ
อืม มันฝรั่ง กินข้าวต่อมิ
มาแล้วไม่กินแล้ว
รู้เผ็ดอะไร อืม
มันโดนอะไรป๊าป๊า
หืม
มันโดนอะไรอ่ะ
โดนช้อนเผ็ดหรือเปล่าโดนช้อนน้ำจิ้มหรือเปล่าลูก ข้าวให้พี่นะเอาข้าวข้าวให้น้อง
ตัวน้ำจิ้มเหรอ
ข้าวให้น้องใหม่ อ่ะ
มากินใหม่มี่กินใหม่อะ ไม่เผ็ดแล้วไม่เผ็ดแล้ว
ไม่เผ็ดแล้วลูกเมื่อกี้ไปโดนช้อนที่มันออกจากน้ำจิ้มไง
อืมโดนซอสน้ำพิมก็ว่าเออน้ำทิ่ม น้ำทิ่ม
อ่ะหมี เอาไข่ไหมลูก
ใครเอาซอสน้ำจิ้มให้น้อง
มันอยู่ในนั้นไง
อืม ครับ อืม ไข่ครับไข่ อืม อืมไข่ครับไข่ อืม
เริ่มดีขึ้นแล้ว
อืม อืม
อืม คอเลสเตอรอลครับ
อืมกินแทนข้าวเลย
อืม
เรา กินอีกแท่นเขาพอ
ยอดเยี่ยมแบบนี้สิ
ไปกินข้าวอิ่มแล้วครับผมเจอกันเมนูไหนครับผม สวัสดีครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับ